คุณกำลังฟัง 101 Podcast เพราะความรู้เป็นเรื่องสนุก
101 In Focus เจาะไฮไลท์เด่น เศรษฐกิจสังคมการเมืองทั้งไทยและเทศ โดยกองบรรณาธิการ The101.world
สวัสดีค่ะ 101 In Focus สัปดาห์นี้ท่านผู้ฟังอยู่กับเตย วจนา วรยังกูล บรรณาธิการ 101 ค่ะ
และยาหยีณัชชาสินคีรี กองบรรณาธิการวันโอวันค่ะ
ค่ะท่านผู้ฟังคะถ้าหากใครเคยเห็นภาพปรากฏการณ์ห้างแตกที่กำลังเกิดขึ้นนะคะ จากน้องหมีเนยหรือว่า Butterbear นะคะ น้องเป็นมาสคอตของร้านขนมนะคะ ที่เหล่ามัมหมีหรือว่าแฟนคลับเนี่ยมารอเจอ แล้วแฟนคลับเนี่ยก็มารอเจอกันเยอะมากเหมือนไอดอลเกาหลีเลยนะคะ คนเห็นภาพนี้ก็คงตั้งคำถามว่าทำไมคนจำนวนมากเนี่ยถึงทุ่มเทหัวใจให้น้องหมีเนยกันขนาดนี้ แล้วก่อนหน้านี้นะคะ ก็จะมีอีกคาแรคเตอร์หนึ่งที่คนคลั่งไคล้กันมากเลยก็คือลาบูบูนะคะ ซึ่งเป็นคาแรคเตอร์ที่ทำให้ยอดขายกล่องสุ่มเนี่ยถล่มทลายเลยค่ะ ความนิยมมันก็กลายเป็นตัวคูณนะคะ ที่ทำให้ราคาขายต่อมันพุ่งทะยานชนิดที่บ้าไปแล้วเลยค่ะ อะไรมันจะเป็นเหตุผลที่ทำให้ตัวการ์ตูนหรือว่าตุ๊กตาตัวหนึ่งเนี่ยโดนใจคนได้ โดยเฉพาะตุ๊กตาที่ไม่ตรงขนบ ไม่ได้ใสซื่อ หรือว่าอาจจะมีความกวนโอ้ย ดูร้ายลึก หรือว่าที่จริงแล้วเนี่ยตุ๊กตามันมีหน้าที่แบบไหนในสังคมค่ะ 101 In Focus สัปดาห์นี้นะคะ ก็เลยจะมาชวนคุยกันค่ะ เรื่องประวัติศาสตร์ตุ๊กตา แล้วก็ภาพแทนของตุ๊กตาที่ไม่ตรงขนบ โดยเรานะคะจะชวนมองผ่านบทความ 3 ชิ้นของ101ค่ะ ชิ้นแรกนะคะ ชื่อว่าจากลาบูบูถึงหมีเนย เมื่อความน่าร้ายกลายเป็นความน่ารัก เขียนโดยคุณโตมรสุขปีชาค่ะ และชิ้นที่2นะคะ ชื่อบทความว่าบาร์บี้ 2023 เป็นเฟมินิสต์เกินไป สำรวจประเด็นจิกกัดปิตาธิปไตยในโลกสีชมพู เขียนโดยจินจุธาพันทองคำค่ะ อีกบทความนะคะ ชื่อว่าอาเกซึโกะ โลกห่วยๆที่บังคับให้เราอยู่รอดด้วยการเกรี้ยวกราด เขียนโดยเตยวจนาค่ะ ค่ะยาหยีค่ะ ก็จะมาเริ่มกันที่บทความแรกนะคะ ของคุณโตมอน ซึ่งเขียนเรื่องลาบูบู เขียนเรื่องหมีเนยไว้ ถามว่าทำไมคุณโตมอนเขียนบทความนี้ขึ้นมา เขามีข้อสังเกตยังไงบ้างคะ
ค่ะพี่เตย คุณโตมอนเริ่มต้นจากว่ามีเพื่อนของเขาค่ะ ตั้งข้อสังเกตว่าตุ๊กตาที่รับความนิยมในระยะหลังเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นลาบูบูหรือว่าตุ๊กตาหมีเนยเนี่ย หน้าตาของตุ๊กตาเหล่านี้ดูมีความร้ายซ่อนอยู่เล็กๆ แต่ก็เป็นความน่าร้ายที่ดูน่ารัก คุณโตมอนก็เลยเริ่มพิจารณาหน้าตาของตุ๊กตาเหล่านี้ค่ะ แล้วก็เห็นด้วยกับเพื่อนตังหงิดตังหงิดว่าดูมีความร้ายๆแทรกอยู่จริงๆด้วย อย่างลาบูบูเนี่ยไม่ต้องสงสัยเลยเพราะว่าคุณกาซิงลุงนะคะ ผู้ที่เป็นคนสร้างลาบูบูเนี่ยเขาสร้างลาบูบูโดยอิงจากเอลฟ์เพศหญิงในเทพนิยายนอร์ดิก ดังนั้นเนี่ยหน้าตาก็จะดูร้ายแบบซุกซนซุกซน แต่ว่าแท้จริงแล้วก็แฝงด้วยจิตใจที่ดีชอบช่วยเหลือผู้อื่น ในขณะที่รอยยิ้มของหมีเนยแสนน่ารักเนี่ยหลายคนบอกว่าไม่ใช่รอยยิ้มธรรมดา แต่ว่าเหมือนมีในที่ลึกซึ้งกว่านั้นซ่อนอยู่ค่ะ
ค่ะอย่างน้องหมีเนยเนี่ยที่จริงก็คือเป็นหน้าตาน่ารักเลยแหละแต่ว่า
ใช่
คนเห็นแล้วจะรู้สึกว่าเอ๊ะเขามีความแบบความกวนอะความไม่ได้แบบว่าใส่ซื่อบริสุทธิ์ถ้าคนเคยไปดูเขาเล่นกับแฟนคลับจะเห็นว่ามีการเต้นมีการแกล้งอะไรแบบนี้ค่ะแล้วถามว่าทำไมบางคนเนี่ยถึงมองตุ๊กตาหน้าร้ายแบบลาบูบูหรือว่า character ที่มีความกวนซนไม่ไร้เดียงสาเนี่ยมันกลายเป็นความน่ารักได้ค่ะ
ค่ะ คุณโตมอนชวนมองค่ะว่าเนี่ยไม่ใช่ครั้งแรกในประวัติศาสตร์ตุ๊กตานะคะ ที่ตุ๊กตาที่ไม่ได้เป็นไปตามเบ้าและแบบของความน่ารักไร้เดียงสา หรือว่าดูน่าร้ายหรือดูหน้าตาแปลกๆ ไม่น่าไว้วางใจเนี่ยจะได้รับความนิยมล้นหลาม คุณโตมอนบอกว่าตุ๊กตาเนี่ยจริงๆมีมานานแล้วตั้งแต่สมัยโบราณนะคะ โดยที่เก่าแก่ที่สุดที่พบเนี่ยอายุราว 4,000 ปี มาจากอารยธรรมอียิปต์และอารยธรรมลุ่มแม่น้ำสินธุ นักมนุษยวิทยาบอกว่าตุ๊กตาจริงๆมีหน้าที่ที่ชวนขนลุกอยู่ไม่น้อยนะคะ เพราะว่าโบราณเนี่ยสร้างขึ้นมาเพื่อใช้ในพิธีกรรมต่างๆ คือเป็นตัวแทนความเชื่อเชิงลัทธิศาสนา ตุ๊กตาก็กลายเป็นรูปเคารพ เป็นตัวแทนของเทพเจ้าทั้งหลาย แต่อีกด้านหนึ่งตุ๊กตาก็กลายเป็นตัวแทนของพิธีกรรมร้ายกาจอย่างมนต์ดำ อย่างตุ๊กตาวูดูที่เอาไว้สาปแช่งได้ด้วย ฟังดูแล้วเนี่ยหน้าที่ของตุ๊กตาก็น่าจะทำให้ตุ๊กตาเป็นหนึ่งในของต้องห้ามนะคะ แต่ปรากฏว่าต่อมาตุ๊กตาก็กลับถูกนำมาใช้เป็นของเล่นเด็กอย่างแพร่หลายในอารยธรรม มีความไม่ได้ใส่ซื่อตั้งแต่แรกอยู่แล้ว คือหน้าที่ของตุ๊กตาเนี่ยมันไม่ได้เป็นแบบความน่ารักตั้งแต่แรก
ค่ะ คือพอยาหยีพูดเรื่องตุ๊กตาวูดูหรือว่ากลายมาเป็นรูปเคารพเทพเจ้า เอาที่จริงมันห่างไกลมากเลยนะกับแบบว่าตุ๊กตาปุยๆนุ่มๆที่เด็กๆเอามากอด
ใช่แล้วค่ะ คือระยะหลังเนี่ยเวลาพูดถึงตุ๊กตาหลายคนมักนึกถึงแต่ความน่ารักอย่างเดียว เพราะว่าแนวคิดเรื่องตุ๊กตาที่ถูกนำมาใช้เป็นของเล่นเด็กเนี่ยมันดูแพร่หลายกว่าหน้าที่ทางศาสนาหรือมนต์ดำที่กล่าวมาเมื่อกี้ใช่ไหมคะ แต่จริงๆแล้วตุ๊กตาไม่ได้มีแค่หน้าที่ของเป็นตัวแทนความน่ารักเท่านั้นนะคะพี่เตย ประเด็นที่มีการศึกษากันมากก็คือการออกแบบตุ๊กตาในแต่ละยุคสามารถสะท้อนอารมณ์ความรู้สึกของผู้คนในแต่ละยุคสมัยได้อย่างไรด้วยค่ะหนังสือเล่มหนึ่งที่พูดถึงเรื่องนี้เอาไว้ก็คือ Kid Stuff Toys and the Changing World of American Childhood ของ Gary Cross นะคะ ในหนังสือเล่มนี้คุณครอสศึกษาการเปลี่ยนแปลงของของเล่นตั้งแต่ปลายศตวรรษที่ 19 จนถึงปลายศตวรรษที่ 20 ก็ศึกษาพัฒนาการของของเล่นนะคะ เป็นเวลาเกือบ100 ปี เพื่อดูว่าของเล่นกับการเปลี่ยนแปลงทางสังคมสัมพันธ์กันอย่างไรค่ะ อาจจะมีคนไม่น้อยคิดว่าของเล่นก็คือของเล่นไม่น่าจะสะท้อนสภาพเศรษฐกิจสังคมหรือความเชื่ออะไรได้ แต่ว่าจริงๆแล้วแค่เรื่องวัสดุที่ใช้ทำของเล่นก็บอกได้แล้วนะคะ อย่างเช่นในยุคสมัยเศรษฐกิจตกต่ำอย่าง The Great Depression ในอเมริกาค่ะ ตุ๊กตาเนี่ยมักจะเรียบง่ายทำจากวัสดุราคาถูกเป็นหลัก เพราะว่าตุ๊กตาถือเป็นของฟุ่มเฟือยสำหรับคนยากจน พ่อแม่ที่ขัดสนเนี่ยก็จะเลือกใช้เงินซื้ออาหารมากกว่าซื้อตุ๊กตา ดังนั้นผู้ผลิตตุ๊กตาจึงต้องพยายามลดราคาตุ๊กตาให้มากที่สุดในภาวะเศรษฐกิจตกต่ำค่ะ
ค่ะก็น่าสนใจนะคะว่าตุ๊กตามันก็มีฟังก์ชันในการสะท้อนสังคมได้ที่ยาหยีเล่าว่าถ้าเศรษฐกิจไม่ดีเนี่ยผู้ผลิตตุ๊กตาก็ต้องหาทางกดต้นทุนเพื่อทำให้ยังไงเนี่ยพ่อแม่ต้องซื้อให้ลูกให้ได้นะคะ
ใช่แล้วค่ะพี่เตย แล้วก็นอกจากจะสะท้อนสภาพเศรษฐกิจแล้วเนี่ย คุณครอสก็บอกด้วยว่าตุ๊กตาที่เห็นในแต่ละยุคอาจจะถือได้ว่าเป็นภาพตัวแทนของความคาดหวังทางสังคมในสองทางที่สวนทางกันค่ะ คือด้านหนึ่งสังคมคาดหวังให้เด็กเป็นยังไงก็จะสร้างตุ๊กตาแบบนั้นออกมา เช่นตุ๊กตาพ่อแม่ลูกก็จะสอนบทบาทการเป็นพ่อแม่ลูก รวมไปถึงบทบาทการเป็นผัวเมียที่มีหน้าที่ของชายหญิงฝังอยู่ค่ะเช่นตุ๊กตาพ่อออกไปทำงานนอกบ้าน ตุ๊กตาแม่คอยดูแลบ้านเป็นต้น จึงเป็นการเตรียมเด็กให้เข้าสู่บทบาทผู้ใหญ่ในอนาคตด้วยวิธีการจำลองแบบในทางค่านิยมทางเพศก็ว่าได้ค่ะ แต่อีกด้านหนึ่งนะคะ ตุ๊กตาที่ผู้ใหญ่ออกแบบมาเนี่ย ผู้ใหญ่ไม่อาจคาดเดาได้เลยว่าเด็กจะชอบหรือไม่ชอบ ดังนั้นก็เลยมีการวิเคราะห์เรื่องการเล่นตุ๊กตาของเด็กๆว่าเด็กๆเล่นตุ๊กตาแบบไหน แสดงออกว่าเด็กๆคาดหวังกับสังคมยังไงด้วย ดังนั้นความฮิตของตุ๊กตาในแต่ละยุคนะคะ จึงบอกเราได้ถึงความต้องการของผู้ใหญ่และเด็กที่อาจจะสวนทางหรือสอดคล้องกันค่ะ นอกจากนี้คุณครอสก็เสนอแง่มุมอื่นๆด้วย เช่น ความแตกต่างทางชนชั้นและเชื้อชาติ เทคโนโลยีและนวัตกรรมใหม่ๆ ที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของของเล่น เช่นจากของเล่นธรรมดาไปสู่ของเล่นอิเล็กทรอนิกส์รวมไปถึงบทบาททางเพศ หรือโครงสร้างในครอบครัว หรือการควบคุมการเล่นของเด็กโดยผู้ใหญ่ เช่น เด็กผู้ชายต้องเล่นตุ๊กตา G.I. Joe เด็กผู้หญิงต้องเล่นตุ๊กตาบาร์บี้ เป็นต้นค่ะ
ค่ะที่จริงตุ๊กตามันก็ไม่ได้มีไว้ให้เด็กเล่นอย่างเดียวนะคะโดยเฉพาะถ้าเราเห็นในยุคปัจจุบันเนี่ยมันก็มีหลากหลายมากมันอาจจะกลายเป็นภาพแทนของชุดความคิดหรือว่าความชอบบางอย่างกระทั่งว่าตุ๊กตาบางชนิดเนี่ยก็ออกแบบมาให้เพื่อผู้ใหญ่ชอบด้วยซ้ำ
ใช่ค่ะพี่เตย คุณครอสยังเสนอแง่มุมที่ลึกซึ้งเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างของเล่นสังคม และก็วัฒนธรรมเด็กในอเมริกาค่ะ ว่าตุ๊กตาไม่ได้เป็นไปเพื่อความบันเทิงอย่างเดียว แต่ถ้าถอดรหัสออกมาเนี่ยเราจะเห็นได้เลยว่า ของเล่นโดยเฉพาะตุ๊กตาเป็นเครื่องมือสื่อสารที่สำคัญในการสอนเรื่องค่านิยมหรือชุดความคิดต่างๆจากรุ่นหนึ่งไปสู่อีกรุ่นหนึ่งแต่ว่ามันจะได้รับความนิยมไหมก็ขึ้นอยู่กับว่าอำนาจในมือเด็กๆว่าจะชอบสิ่งที่ผู้ใหญ่หยิบยื่นให้หรือเปล่าดังนั้นการที่ตุ๊กตาแบบหนึ่งจะได้รับความนิยมในระดับที่เด็กๆทั่วโลกเห็นพ้องต้องกันว่าอยากเล่นจนกลายเป็นปรากฏการณ์ในสังคมยุคหนึ่งเนี่ยจึงไม่ใช่เรื่องง่ายเลยค่ะยกตัวอย่างตุ๊กตาต้นศตวรรษที่แล้วก็มักจะเป็นตุ๊กตาที่เตรียมเด็กให้เป็นผู้ใหญ่เช่นตุ๊กตาเด็กทารกที่มีหน้าที่ฝึกให้เด็กผู้หญิงเรียนรู้บทบาทแม่และเมียค่ะหรืออย่างเราๆยุคทศวรรษ 1930 ก็เกิดปรากฏการณ์ตุ๊กตาเชอร์รี่เทมเพิลบูมขึ้นค่ะ
Shirley Temple คือมันคืออะไรคะ
ตุ๊กตาเชอร์รี่เทมเพิลนะคะมาจากเชอร์รี่เทมเพิลที่เป็นนักแสดงเด็กที่เต้นรำเก่งมากจนเป็นที่นิยมไปทั่วโลกค่ะความนิยมของตุ๊กตาเชอร์รี่เทมเพิลเนี่ยสะท้อนให้เห็น ยุครุ่งเรืองของวงการภาพยนตร์ฮอลลีวูดรวมไปถึงความต้องการหนีไปจากสังคมทุกข์ยากทางเศรษฐกิจจากการที่เด็กสามารถดึงดูดผู้ใหญ่ได้ด้วยความสามารถของตัวเอง เชอร์รี่เทมเพิลก็เลยกลายเป็นสัญลักษณ์ของความสดใสความหวังแล้วก็ปลอบประโลมใจให้เด็กๆหวังว่าจะมีชีวิตที่ดีกว่าเดิมได้ด้วยความสามารถของตนค่ะ หรือในยุคทศวรรษ 1960 นะคะก็เป็นยุคที่บาร์บี้แล้วก็ G.I. Joe ครองเมืองตลอดเวลายาวนานค่ะ ก็น่าจะเป็นบาร์บี้ค่ะที่ทำให้หลายคนติดภาพว่าตุ๊กตาจะต้องน่ารักสดใส ถึงแม้ในตอนหลังจะมีขบวนการปลดปล่อยบาร์บี้ให้หลุดพ้นจากกรงขังของความเป็นหญิงสวยน่ารักอย่างเดียวจนเป็นองค์กรที่ชื่อ Barbie Liberation Organization ขึ้นมานะคะแต่ว่าภาพของบาร์บี้ก็ยังเป็นภาพของตุ๊กตาน่ารักอยู่ดีค่ะ
ทีนี้กลับมาประเด็นที่เราเปิดไว้ตอนแรกนะคะว่าไอ้ตุ๊กตาหน้าร้ายเนี่ยมันมาจากไหนคะ
ค่ะคุณโตมอนบอกนะคะว่าที่จริงเรื่องความน่าร้ายหรือว่าน่ารักของตุ๊กตาเนี่ยมันพูดยากเพราะว่ามันเป็นเรื่องน่าจะเป็นอัตวิสัยพอสมควร อย่างตุ๊กตา QP ที่มาจากงานการ์ตูนของโรสโอนิลนะคะ QP เนี่ยมีมาตั้งแต่ยุคทศวรรษ 1910 ถึง 1920 แล้วซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็กลายเป็นของสะสมที่มูลค่ามหาศาลก็มีคนถกเถียงว่าตกลง QP เนี่ยน่ารักหรือว่าน่ากลัวกันแน่แต่ว่าที่ถือกันว่าเริ่มเกิดตุ๊กตาที่น่าแปลกๆขึ้นมาที่อาจจะไม่ได้ดูน่าร้ายสักเท่าไหร่แต่ว่าหน้าแบบแหวกขนบของตุ๊กตาที่ผู้คนคุ้นเคยกันก็คือตุ๊กตาโทรค่ะที่ได้รับแรงบันดาลใจในการออกแบบมาจากโทรในตำนานพื้นบ้านของชาวสแกนดิเนเวียตุ๊กตาโทรจะมีผมตั้งชี้ฟูขึ้นไปแล้วก็กลายเป็นแบบกระแสฮือฮามากๆในอเมริกายุคทศวรรษ 1960 แล้วก็ถึงแม้จะซาซาไปบ้างแต่ว่าตอนนี้ก็ยังเป็นที่นิยมกันอยู่นะคะ โทรถือว่าเป็นตุ๊กตาสมัยใหม่ตัวแรกๆที่ได้รับการยอมรับว่ามีสัญลักษณ์ของการขบฏต่อต้านอยู่ในตัวค่ะ เพราะว่ายุคที่โทรเกิดมาก็คือประมาณทศวรรษ 1950 ถึง 1960 เนี่ยมีความสัมพันธ์กับวัฒนธรรมฮิปปี้ในหลายระดับ เช่นช่วงเวลาที่ฮิตมันตรงกับช่วงที่ฮิปปี้เฟื่องฟู แล้วตุ๊กตาตัวนี้ก็มีผมยาวฟูฟ่องแบบฮิปปี้ด้วย แต่ที่สำคัญคือ มันหน้าตาไม่น่ารักไม่สอดคล้องกับมาตรฐานความงามทั่วไป จึงสะท้อนแนวคิดการต่อต้านสังคมชัดเจน แถมมีสีสันฉูดฉาดมากๆ สอดคล้องกับสีสันแนวไซคีเดลิกของฮิปปี้ด้วยค่ะ หลายคนจึงมองว่าโทรเนี่ยน่าจะเป็นตุ๊กตาหน้าแปลกตัวแรกในยุคสมัยที่พกพาความร้ายซ่อนไว้ในตัว และหลังจากนั้นก็เริ่มเกิดตุ๊กตาหน้าร้ายขึ้นตามมาอีก อย่างเช่นเฟอร์บี้ในทศวรรษ 1990 ถึง 2000 ก็เป็นตุ๊กตาตัวแรกๆที่ใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ซ่อนอยู่ภายใน ทำให้มันสามารถโต้ตอบได้ แล้วรุ่นหลังๆก็แสดงอารมณ์เบื้องต้นได้ด้วย เรียกว่า Emotronic Furby ค่ะ เฟอร์บี้เนี่ยบางคนก็บอกว่าน่ารัก แต่บางคนก็บอกว่าน่าร้ายๆอยู่ ก็มีผู้วิเคราะห์นะคะว่าเฟอร์บี้ก็สะท้อนการขบฏอีกแบบหนึ่ง ก็คือขบฏต่อยุคสมัยที่คนรุ่นใหม่ช่วงนั้นเนี่ยนิยมเล่นเฟอร์บี้ ก็เพราะว่ามันคือสัญลักษณ์ของการก้าวไปข้างหน้าในมิติของเทคโนโลยี แบบที่ของเล่นยุคก่อนๆทำไม่ได้ แล้วหน้าตาของเฟอร์บี้ก็ไม่ได้น่ารักตามขนบด้วย ก็เลยกลายเป็นตัวแทนของความขบฏหลายชั้นเลยค่ะ
ค่ะ ก็มีตัวอย่างที่คุณโตมอนยกขึ้นมานะคะ คือเรื่องตุ๊กตาบาร์บี้เนี่ย ซึ่งบาร์บี้อ่ะมันได้รับความนิยมมากๆ จนมันกลายเป็นภาพแทนของเด็กผู้หญิงนะคะ แต่ว่าเมื่อปีที่แล้วนะคะ มันก็มีภาพยนตร์เข้าฉายเรื่องบาร์บี้นะคะ ซึ่งก็มีทั้งคนที่ชอบแล้วก็ไม่ชอบนะคะ โดยที่ บางคนอ่ะอาจจะบอกว่ามันแบบมันยัดเยียดเกินไปหรือเปล่า มันอยู่ๆมันปาเรื่องความเป็นเฟมินิสต์ใส่คนดูไปเลย ซึ่งเรื่องนี้นะคะก็มีเขียนไว้ในบทความเรื่องบาร์บี้เป็นเฟมินิสต์เกินไป พร้อมเครื่องหมายคำถามนะคะ คือภาพของบาร์บี้พิมพ์นิยมแบบที่ทุกคนจะนึกถึงเมื่อพูดถึงตุ๊กตาบาร์บี้นะคะ มันคือการเป็นภาพของผู้หญิงผมบลอนด์เอวคอดขายาว แล้วก็ส้นเท้ายก เพราะว่าต้องใส่รองเท้าส้นสูงนะคะ ซึ่งถ้าดูผู้หญิงในชีวิตจริงอ่ะมันก็ไม่ได้มีใครที่มัน หน้าตาขนาดนั้นนะ คือมันดูไม่ได้เป็นมนุษย์จริงมากๆเลย คือกล่าวได้ว่าบาร์บี้เนี่ยมันห่างไกลจากคำว่าการสนับสนุนความหลากหลายเลยทีเดียว คือในมุมหนึ่งบาร์บี้เลย อาจจะดูมีแนวคิดแบบ white feminist ซึ่งสนใจแต่สิทธิ์ของผู้หญิงผิวขาวรักคนต่างเพศ แล้วก็อาจไม่ได้สนใจในอัตลักษณ์ที่ซับซ้อนไปยิ่งกว่านั้นอย่างพวกหญิงผิวดำหญิงเอเชีย หญิงข้ามเพศแล้วก็อื่นๆนะคะ แต่พอเวลาผ่านไปนะคะ ตุ๊กตาบาร์บี้เนี่ยมันก็มีพัฒนาการนะคะ มันก็ถูกพัฒนาแบบหลายรูปแบบมากๆเลย ทั้งมีสีผมสีอื่น นอกจากสีบลอนด์นะคะ สีผิวก็มีหลากหลายมากขึ้นนอกจากสีขาวนะคะ แล้วก็มีบาร์บี้ในหลากหลายอาชีพ เช่นเดียวกับเรื่องในภาพยนตร์ที่ออกฉายเมื่อปีที่แล้วนะคะ ที่มันจะมีบาร์บี้แลนด์หรือว่าโลกบาร์บี้เนี่ยมันก็จะมีบาร์บี้หลายรูปแบบด้วยกันทั้งแบบว่าบาร์บี้พิมพ์นิยมที่เป็นตัวหลักของเรื่องนะคะ มีบาร์บี้ผิวดำบาร์บี้ผอมบาร์บี้อ้วน แล้วก็มีบาร์บี้ที่รับบทโดยนักแสดงหญิงข้ามเพศด้วยค่ะ แต่ว่ามันจะมีคำวิจารณ์หลังจากที่ภาพยนตร์บาร์บี้ 2023 เข้าฉายคือ ประมาณว่าบาร์บี้เป็นหนังเฟมินิสต์ที่ woke เกลียดผู้ชายแล้วก็อยากได้สังคมผู้หญิงเป็นใหญ่ แต่ในขณะที่อีกฟากก็มีคนเห็นว่าผู้กำกับคือคุณเกรตาเกอร์วิกเนี่ยเขาหยิบประเด็นปัญหาที่มันผู้หญิงต้องเผชิญมาตลอดชีวิตเนี่ยมาถ่ายทอดได้ดีมากๆ ภายใต้แนวคิดเฟมินิสต์อันหมายถึงการเรียกร้องความเท่าเทียมระหว่างคนทุกเพศแล้วก็โอบรับทุกอัตลักษณ์ความหลากหลายค่ะ
ที่จริงถ้าเรามองเฉพาะบาร์บี้ค่ะเราก็จะเห็นพัฒนาการที่หลากหลายมากเลย ตั้งแต่ยุคตั้งต้นว่าเป็นตุ๊กตาที่สังคมคาดหวังจะให้ผู้หญิงเป็น แต่ว่าผู้ผลิตก็พยายามสร้างความหลากหลาย จนมาถึงภาพยนตร์บาร์บี้ที่มีประเด็นทางสังคมชัดเจนมากค่ะ
ใช่ค่ะ ที่จริงทางฝั่งเอเชียก็มีนะคะ แต่อาจจะไม่ได้ฮิตเท่าบาร์บี้ก็คือมีตัวการ์ตูนของค่ายซานริโอค่ะ ถ้าพูดถึงซานริโอขึ้นมายาหยีคิดถึงตัวการ์ตูนตัว character ตัวไหนบ้าง
ก็น่าจะมีคิตตี้เมโลดี้แบดแบดมารุอะไรทำนองนี้หรือเปล่าคะพี่เตย
ใช่ค่ะ ก็คือซานริโอเนี่ยเป็นค่ายผู้สร้างคิตตี้นะคะ คือน่าสนใจว่าเมื่อปี 2018 เนี่ยซานริโอเขาออก character ใหม่ขึ้นมา ชื่อว่าอาเกซุโกะ เขาเป็นตัวการ์ตูนที่เป็นแพนด้าแดงหน้าตาน่ารัก คือแต่ว่าน่าสนใจก็คือซีรีส์การ์ตูนเรื่องนี้มันเป็นการเล่าเรื่องชีวิตพนักงานบริษัทในญี่ปุ่น โดยที่มีตัวละครเนี่ยเป็นสัตว์นานาชนิดนะคะ ก็มาใส่ชุดพนักงานออฟฟิศแล้วก็ใช้ชีวิตแบบมนุษย์ค่ะ แล้วก็มีตัวเอกเนี่ยชื่อว่าเลซึโกะเขาเป็นแพนด้าแดงสาวโสดวัย 25 ทำงานในแผนกบัญชีของบริษัทนะคะ ซึ่งเลซึโกะเนี่ยก็ชอบไปปลดปล่อยความเครียดด้วยการร้องเพลง Death Metal ในร้านคาราโอเกะ คือเรื่องนี้เราเองเคยเขียนรีวิวในชื่อบทความอาเกซุโกะโลกห่วยๆที่บังคับให้เราอยู่รอดด้วยการเกรี้ยวกราดนะคะ ซึ่งชื่อเต็มของซีรีส์การ์ตูนเรื่องเนี้ยมันคือ Aggressive Retsuko คือนอกเหนือจากรูปลักษณ์เหนือจริงของตัวละครที่เป็นสัตว์หน้าตาน่ารักน่าชังแล้วเนี่ย ซีรีส์เรื่องนี้มันยังสะท้อนสภาพชีวิตจริงของหญิงสาวในญี่ปุ่นที่เจอความกดดันรอบด้านทั้งจากเพื่อนร่วมงานเจ้านายครอบครัวไปจนถึงสังคมค่ะ ซึ่งแน่นอนว่าคนที่จะอินกับเรื่องเนี้ยก็คือคนวัยทำงานนะคะ โดยเฉพาะเหล่ามนุษย์ออฟฟิศค่ะ แต่ว่าถ้าเรามองไปที่ซานริโอนะคะ ซึ่งเป็นบริษัทผู้ผลิตเนี่ย ถ้าเอาตัวการ์ตูนต่างๆที่ซานริโอเคยสร้างไว้อะมาวางเรียงกันอะ คือมันไม่แปลกเลยที่อาเกซุโกะมันดูแปลกแยกออกมาจากตัวละครตัวอื่นที่มันจะเป็นสีหวานแหววของค่ายเดียวกันนะคะ แล้วเนื้อเรื่องอ่ะมันก็โตกว่าชัดเจนเลยค่ะ มันเป็นเนื้อเรื่องแบบสำหรับผู้ใหญ่ แต่ว่าถ้าเราลองนึกดูนะคะว่า คาแรคเตอร์หลักของค่ายซานริโออย่าง Hello Kitty อ่ะเขาถูกสร้างขึ้นมาเกือบ5ทศวรรษแล้วนะคะ ถามว่าแล้วแฟนคลับคิตตี้ในปัจจุบันเนี่ยเขาจะอายุเท่าไหร่อยู่ในช่วงวัยไหนบ้าง
แฟนคลับคิตตี้หรือคนที่เกิดทันตอนคิตตี้ถูกสร้างขึ้นมาตอนนี้ก็น่าจะผ่านวัยกลางคนไปแล้วนะคะพี่เตย
ใช่ค่ะ ก็คืออาจจะเป็น รุ่นป้าหรือว่าอาจจะบางคนอาจจะเข้าสู่รุ่นยายแล้ว
รุ่นใหญ่
ใช่ค่ะ ซึ่งคนในรุ่นเนี่ยที่โตมาพร้อมคิตตี้เลยอะจนถึงตอนนี้เขาก็ผ่านโลกมามากแล้ว แล้วก็รู้ดีว่าโลกจริงอะมันไม่ได้มีสีพาสเทล คือเด็กหญิงที่เคยถือตุ๊กตาคิตตี้ในวันนั้นเขาก็ โตขึ้นมาเจอชีวิตจริงในโลกห่วยๆ แล้วตัวละครแมวเหมียวอย่างคิตตี้ในชุดสีชมพู แล้วก็ไร้ปากจะโต้ตอบคงไม่ใช่ตัวละครในดวงใจของหญิงสาววัยทำงานผู้ที่แบบว่า suffer กับชีวิตอีกต่อไปแล้ว เช่นเดียวกับการที่การเป็นคนสุภาพเรียบร้อยนุ่มนวลใจดีเห็นอกเห็นใจคนอื่นอ่ะ มันไม่ใช่ลักษณะของคนที่จะเอาตัวรอดจากโลกการทำงานแบบชายเป็นใหญ่ไปได้ ตัวละครเลซึโกะมันก็เลยเกิดขึ้นมา เพื่อมาแหกปาก ตะโกนแทนหญิงสาวที่เกิดขึ้นในรุ่นเนี้ยที่ต้องใช้ชีวิตมนุษย์ออฟฟิศอะเพื่อบอกความในใจว่าโอ๊ยฉันไม่ไหวแล้ว แล้วมันก็เลยกลายเป็นตัวละครที่มันแปลกมากของซานริโอที่มันสะท้อนชีวิตของผู้ชมที่โตมากับค่ายเขาค่ะ คืออาเกซุโกะนอกจากเป็นภาพแทนคาแรคเตอร์ที่ไม่ตรงขนบตุ๊กตาไร้เดียงสาแล้วเขายังสะท้อนประเด็นผู้หญิงในสังคมชัดเจนด้วยนะคะ คือน่าสนใจว่าการ์ตูนเรื่องเนี้ยซานริโอก็น่าจะเจาะกลุ่มไปที่ผู้ใหญ่โดยตรง ไม่ใช่การ์ตูนสำหรับเด็กอย่างคาแรคเตอร์ตัวอื่นในค่ายนะคะ เขาก็คงรู้ว่าแฟนคลับของค่ายเขาอะคือโตกันหมดแล้ว แล้วก็ต้องการคาแรคเตอร์ที่เป็นภาพแทนสะท้อนความในใจการเผชิญปัญหาชีวิต อย่างชีวิตพนักงานบริษัทที่ชาวญี่ปุ่นจำนวนมหาศาลเผชิญอยู่ค่ะ แล้ว กลับมา ที่เรื่องที่เราจั่วหัวไว้ตอนแรกก็คือคาแรคเตอร์ที่ตอนนี้เป็นที่นิยมมากคือลาบูบูกับหมีเนยนะคะ ถ้าถามว่าพอเรามามองตอนนี้ทำไมสองตัวนี้มันเกิดความ ฮิตขึ้นมาที่จริงมันจะเป็นการสะท้อนอะไรหรือเปล่า
เรื่องนี้คุณโตมอนเขียนไว้ในบทความเดิมค่ะว่าที่จริงแต่ละคนอาจจะเห็นภาพความน่าร้ายและน่ารักไม่เหมือนกันบางคนก็อาจจะบอกว่าไม่เห็นร้ายเลยน่ารักออกแต่บางคนก็อาจจะรู้สึกได้ถึงความร้ายที่น่ารักของตุ๊กตาทั้งคู่ค่ะที่จริงแล้วความดังของทั้งลาบูบูแล้วก็หมีเนยเกิดขึ้นเพราะว่าโซเชียลมีเดียแล้วก็จากการแชร์แล้วก็การใช้ของคนดังระดับโลกค่ะ ตุ๊กตาทั้งสองเนี่ยสะท้อนให้เห็นว่าอิทธิพลของโซเชียลมีเดียในสังคมยุค 2020 เนี่ยมันแรงขนาดไหน แต่ถ้าเกิดนึกย้อนกลับไปถึงต้นกำเนิดของตุ๊กตาที่รับความนิยมอย่างมากทั้งสองตัวเนี้ยเราจะพบว่าทั้งคู่ถือกำเนิดในช่วงก่อนโควิด -19 แล้วก็มีชีวิตแบบที่ไม่ค่อยจะโด่งดังเท่าไหร่ในช่วงนั้นที่ผู้คนกำลังท้อแท้สิ้นหวัง ก็เลยอาจจะเป็นไปได้ที่หน้าตาของตุ๊กตาทั้งสองเนี่ยจะมีนัยยะที่สะท้อนถึงความคิดแล้วก็อารมณ์ความรู้สึกของสังคมได้ค่ะลาบูบูจะแสดงความบึ้งหรือว่าความร้ายผ่านทางคิ้วแล้วก็การแยกเขี้ยวในแบบร้ายแสดงออก ส่วนหมีเนยเพื่อนคุณโตมอนบอกว่ารอยยิ้มที่น่ารักเนี่ยมันซ่อนนัยยะเอาลึกๆอาจจะแสดงให้เห็นว่าตุ๊กตาสองแบบเนี้ยมีอาการไม่สยบยอมซ่อนอยู่ภายใน จึงไม่เหมือนตุ๊กตาสมัยก่อนที่บอบบางและดูน่ารักแบบไร้อันตราย หรืออาจจะพูดได้ว่ามีความเชื่องซ่อนอยู่ นั่นอาจจะแปลว่าความร้ายที่น่ารักเหล่านี้ สัมพันธ์กับการที่สังคมยอมรับความหลากหลายในตัวตน แล้วก็การแสดงออกทางอารมณ์ได้มากกว่าสมัยก่อนค่ะ แล้วก็สะท้อนอารมณ์ความรู้สึกของคนรุ่นใหม่ออกมาในตุ๊กตาที่มี expression ที่ซับซ้อน อันนี้คุณโตมอนเขียนไว้ด้วยค่ะว่าหรือเปล่า เพราะว่ามันไม่ใช่คำตอบหรือเป็นคำอธิบายค่ะ แต่คุณโตมอนบอกว่ามันยังเป็นคำถามอยู่ดี ว่าสีหน้าหรือการแสดงออกบนใบหน้าของตุ๊กตาที่รับความนิยมเนี่ยมันช่วยบอกเราได้ไหมว่าเราอยู่ในสังคมที่ผู้คนกำลังมีอารมณ์ความรู้สึกยังไง คุณโตมอนบอกว่าจะว่าไปแล้วนะคะ ลาบูบูและหมีเนยเนี่ยก็มีลักษณะคล้ายการเลี้ยงแมวของคนสมัยใหม่ไม่น้อยเลย นั่นก็คือการยอมรับว่าความร้ายอาจเป็นความน่ารักอีกแบบหนึ่งก็ได้ เช่นแมวจะชอบสวบหรือว่าไม่ยอมทำตามคำสั่งของเจ้าของ จะกัดจะข่วนหรือกระทั่งทำลายข้าวของ แต่ถึงอย่างนั้นเจ้าของก็ยังรักค่ะ ลาบูบูและหมีเนยก็จึงอาจแสดงให้เราเห็นถึงความหลากหลายในการยอมรับและตีความสัญญาณทางสังคมแบบใหม่ที่เปิดกว้างมากขึ้น ไม่ได้แปลว่าหน้าบึ้งหรือหน้าร้ายแล้วก็จะต้องร้ายแต่พืชพืออย่างเดียว
ค่ะนี่ก็เป็น อีกวิธีหนึ่งในการตีความนะคะ ก็ถ้าคุณผู้ชมเห็นว่า เอ๊ะ มันไม่ใช่ หรือว่า เอ๊ะ ที่จริงแล้วการชอบลาบูบูหรือหมีเนยมันมีอะไรมากกว่านั้นก็อาจจะมาแลกเปลี่ยนกันได้นะคะ ซึ่งที่จริงอ่ะ การชอบ character แปลกๆอ่ะมันก็มีมาตลอดนะคะยาหยีเคยเห็น Skibidi Toilet ไหม คือมันเป็น character เป็นการ์ตูนที่เด็กเล็กๆตอนเนี้ยชอบเยอะมากคือเป็นตัวการ์ตูนที่มีหัวโผล่ขึ้นมาจากโถส้วม
อ๋อ
แล้วเด็กฮิตมาก ซึ่งเราเองก็ตั้งคำถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น คือมันน่ากลัวมาก <laughs> แล้วเวลามีเพลงมีอีเวนต์นะเด็กจะไปเต้นเพลงนี้กันแบบ crazy มากทั้งโลกด้วย อันนี้ก็อยากให้มีคนมาแกะความหมายเหมือนกันนะ ว่าที่จริงแบบมันสื่ออะไรทำไมเด็กเล็กๆถึงชอบตัวการ์ตูนที่มันดูน่ากลัว ขนาดนี้นะคะ ค่ะ ก็วันนี้นะคะ เราก็ ชวนกันดูประวัติศาสตร์ตุ๊กตาเนาะแล้วก็ชวนดูว่าเอ๊ะที่จริงแบบมันมีที่มาที่ไปยังไงตุ๊กตาที่มันดูมีความร้ายมีใน ซ่อนอยู่มีการสะท้อนภาพสังคมนะคะ ค่ะก็บทความทั้ง 3 ชิ้นนะคะ ก็อ่านได้ที่เว็บไซต์ the101.world นะคะ เดี๋ยวก็จะวางลิงก์ไว้ให้นะคะ แล้วก็ท่านผู้ฟังสามารถติดตาม 101 In Focus ได้ทุกสัปดาห์นะคะ ทาง the101.world เช่นกันค่ะ ค่ะวันนี้นะคะ ดิฉันเตยวจนาวรยังกูลค่ะ
และยาหยีณัชชาสินคีรีค่ะ
ค่ะ พวกเราขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ